สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะกับหมาม่าเอรี วันนี้อยู่แปลกมุมเนาะอยู่แปลกมุมวันนี้ เราก็จะหาอะไรทำกันวันนี้ ก็คือเป็นครึ้มๆค่ะวันนี้เราก็เลยอยากจะมาเนี่ยขวดอาหารบดของเอลี่ตอนเด็กๆค่ะ ตอน 6-7 เดือนนะคะ ก็คือเก็บไว้ก็เลยเอามาใส่ ต้นไม้ค่ะ ใส่พวกว่านพวกอะไร อันนี้ว่าน อะไรนะจำไม่ได้ งาช้างงวงช้างของหรืองาช้าง งาช้างว่านงาช้างเนาะเนี่ย นี่ค่ะ เบี้ยมันเบี้ยน้อยๆถ้าปลูกใส่ดินนี่มันไม่เกิดอะค่ะ มันก็คือแบบไม่ขึ้นอะมันก็อยู่ตรงนั้นอะแบบนานมากมันไม่เกิดมันไม่ขึ้น ก็เลยใส่นี่ค่ะ แช่ใส่น้ำค่ะดูสิรากยาวเลย แล้วก็มันมีใบขึ้นมาใหม่เยอะเลยค่ะ ก็เลยจะมาทำค่ะ จะมาทำให้มันดูดีกว่านี้นะคะ เพราะว่าถ้าทำอย่างเงี้ยมันก็เห็นหมดเนาะมันเห็นหมดมันก็เลยรู้สึกว่ามันจะไม่ค่อยสวยนะคะ วันนี้ก็เลยทำไมก่อนทำไมก่อนลูกอย่าทำนะคะเดี๋ยวมันจะตกแตกวันนี้ก็เลยจะมาทำนะคะ แล้วก็ ทำเรื่อยเปื่อยอะค่ะหาอะไรทำเนาะเพราะว่ามันวันนี้มันครึ้มอะค่ะมันครึ้มแล้วก็แดดแล้วก็ครึ้มแต่ว่าช่วงบ่ายๆเราก็จะไปเดินเล่นกัน ใช่ค่ะใช่ค่ะช่วงบ่ายๆเราก็จะไปเดินเล่นกัน ลูกก็จะอยู่ในคอกนะคะ เพราะว่าถ้าให้ปล่อยวิ่งเล่นอย่างนี้ก็คือมาวุ่นวายเราก็คือไม่ได้ทำหนูก็อยู่ในคอกนี่คอกเนาะ <laughs> นะคะ เดี๋ยวหนูอยู่ในคอกนะคะ โอเคนะคะลูกนะไม่งอแงนะคะงอแงไหมคะ ไม่งอแง มีอยู่5กระถาง5กระถางที่เป็นอย่างเงี้ยมันเป็นเบี้ยมันนะคะ ใช่ไหมมี5กระถางใช่ไหม ใช่ โอเค เห็นไหมไม่เห็นอ่ะ ไม่เห็นเดี๋ยวขยับไปมา ไม่ค่อยเห็นอะได้แค่นี้แหละ ได้แค่นี้แหละ เมื่อกี้เอาให้ขึ้นคอกร้องไห้ลงคอกร้องไห้ ลงคอกงอแงอย่าวิ่งเล่น ไปข้างนอกป๊าป๊าก็ วุ่นวายอ่ะจะไปวุ่นวายป๊าป๊าอีกอ่ะเขาอยู่ข้างนอกนะ ทำไงล่ะ <laughs> ให้เขียน หนังสือทำไมไม่เขียนล่ะ เดี๋ยว ต้องพ่อกับหมาสิลูกต้องเขียนหนังสือสิลูกนี่เห็นไหมเขียนหนังสือว้าลูกเขียนแล้วเหรอ ดูเขียนหนังสือเขียนอะไรก็ไม่รู้เขียนอีกสิเขียนให้เต็มเต็มเลยลูกเร็วๆเอาหนีแล้ว เอาหนีไปข้างนอกให้อยู่กับป๊าป๊าแล้วงอแง งอแงค่ะงอแงโอเคอันนี้ก็คือเลกกิ้งถุงเท้าค่ะถุงเท้าเลกกิ้งของน้องนะคะ ที่ไม่ได้ใช้แล้วก็คือมันยานแล้วเนาะเราก็จะมาทำเป็น ใส่ให้มันแบบ ให้มันใส่เสื้อผ้าให้เนาะใส่เสื้อให้ใส่เสื้อผ้าให้ แจกันแก้วเรานะคะ โอเคเดี๋ยวเรามาทำมันแบบปิดไว้ให้มันดูดีอะค่ะปิดให้มันดูดีเนาะ ให้มันดูดีหน่อย เราก็เอาถุงเท้าเก่าเราก็ได้นะคะถุงเท้าของพ่อแม่อย่างเงี้ยถุงเท้าของเราอ่ะ ของผู้ใหญ่ก็ได้ นะคะ เดี๋ยวถ้าไม่พอเดี๋ยวไปหาถุงเท้ามาอีก นะเห็นไหมดูดีขึ้นมาเลย ดูดีขึ้นมาเลยใช่ไหม ก็คือเอาลงดินนะคะมันไม่ ยังไงล่ะมันไม่ขึ้นน่ะมันไม่โตให้สักทีค่ะ ก็เลยเอาแช่น้ำดูมันก็คือมันมีรากแล้วก็มันก็มีใบขึ้นมา ได้แล้ว ได้แล้วได้แล้ว แล้วเราก็จะตัดตรงนี้นะคะเพื่อให้มันตั้งได้นะคะนี่ ตัดข้างล่างเพื่อให้มันตั้งได้ สวยไหม โอเคตั้งได้นะตั้งได้อยู่นะดูตรงนี้นะเห็นไหมได้ละ ได้แล้วก็สวยอยู่สวยอยู่ก็ได้อยู่โอเคตั้งไว้ตรงนี้เนาะ อันต่อไป มาส่องดูเรา มาดูเรานั่นน่ะอยู่ข้างนอก ตอนพามาอยู่ข้างในก็คือร้องไห้งอแงอยากออกไปข้างนอกพอออกไปข้างนอกก็คือ จะเข้ามา ใส่เสื้อผ้าให้น้อง <laughs> เอาเป็น เลกกิ้งยาว Strumpfhose ค่ะมันก็เลยแบบอยู่ในธีมเดียวกันเนาะมันจะได้อยู่ในธีมเดียวกัน แต่ถ้าไม่พอก็คือเราก็จะไปเอาอันใหม่ ไปหาอันใหม่เอ้ยบังจังเลย เห็นไหมคะ โอเคเดี๋ยว น้องนี่งอแงเก่งมากเลยนะ <laughs> เห็นอย่างนี้คืองอแงนะคะเป็นเด็กที่งอแงตั้งแต่เกิดเลยอะค่ะ ก็คือให้อุ้มตลอดเลย วางไม่ได้นะคะเห็นอย่างนี้ เห็นอย่างนี้คือวางไม่ได้เลยนะคะ ให้อุ้มตลอดเดี๋ยวเล่าตอนคลอดน้องให้ฟังดีกว่าเนาะ คือแบบ คลอดครั้งแรกแบบคลอดน้องคลอดธรรมชาตินะคะไม่ใช่ได้ผ่าได้อะไรนะคือคลอดธรรมชาติแบบ แล้วก็ท้องแรกท้องแรกด้วยอ่ะคลอดครั้งแรกด้วยคือแบบอ๋อฉันจะรอดไหมเนี่ยนะคะ ก็คือแบบ ตั้งครรภ์นานมากเลยนะคะเท่าไหร่อ่ะ อีก41วีกับอีก5วันนะคะคือแบบนานมากแต่ไปหาหมอทุกอาทิตย์อะค่ะช่วงใกล้จะคลอดนะคะช่วงใกล้กำหนดนะคะแบบต้องไปเช็คว่าโอเคแต่ว่าถ้า หมอที่นี่ก็คือถ้าลูกในครรภ์โอเคไม่มีผิดปกติอะไรเขาก็จะไม่เร่งเราอะค่ะก็คือเขาก็จะเรื่อยๆกำหนดนี้เขาก็จะเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ว่าของเราก็คือแบบมันก็คือนานอยู่แล้วก็ เคยอ่านนะคะ แบบ คุณแม่ที่นี่ก็คือประมาณ 42 week อะค่ะ 42 week up นิดๆก็คือ ก็ถึงได้คลอดก็มีนะคะ ก็คือแบบที่นี่เขาจะเน้นคลอดธรรมชาตินะคะ ที่นี่เขาจะไม่แบบเร่งรัดว่าต้องคลอดอย่างนี้อย่างนี้ต้องคลอดเร็วแบบเขาก็แบบปล่อยให้แบบธรรมชาติที่สุดอะค่ะที่นี่อะค่ะ แบบให้คลอดแบบธรรมชาติอะค่ะ ที่เนี่ยเน้นให้คลอดแบบธรรมชาติ ก็คือถ้าผ่ามันก็คือแพงแพงอยู่นะคะ ก็เหมือนกับที่ไทยอะค่ะ ก็แพงเหมือนกันแต่ว่าอยู่ที่นี่คือทำอะไรก็คือแพงหมดเลยนะคะเราก็เลยคือเน้นคลอดธรรมชาติ แล้ววันที่ไปจะไปนอนที่โรงพยาบาลนะคะ จะไปนอนที่โรงพยาบาลก็คือแบบไปค่ะ อันนี้ก็คือไปหาหมอคนเดียวอะไรคนเดียวติดต่อคนเดียวเลยนะคะ ก็คือเพราะช่วงนั้นเป็นโควิดนะคะ เป็นโควิดมีโควิดเยอะ เขาก็คือถ้าไม่ใช่กิจของคุณ คุณก็ห้ามเอาใครมาเป็นเพื่อนอย่างเงี้ย ไม่ต้องเอาใครมาเป็นเพื่อน หรือไม่เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปี ก็คือเอาผู้ปกครองไปได้หนึ่งคนอย่างเงี้ย ก็คือแต่ว่าถ้าคุณอายุ 18 ปี up แล้วก็บรรลุนิติภาวะแล้วอะไรแล้วก็คือ คุณสามารถไปเองได้เลย ไม่ต้องเอาใครมาห้ามค่ะคือห้ามเลย ไม่ใช่ว่าแบบ คุณต้องเอาใครไปได้อะค่ะ ก็คือไปเอง ก็คือป๊าป๊าก็คือไปส่งแค่ตรงนั้น แค่ตรงหน้าประตูแล้วเราก็เข้าไปเองไปอะไรเองทุกอย่างอะค่ะ ตอนคลอดก็คือแบบ ก็คือเราก็นั่งรอแล้วก็ต้องปิดแมสด้วยอะค่ะ ปิดหน้ากากอนามัยด้วย โอ้แบบโอ้ ไม่มีอากาศจะหายใจเลยค่ะ ปิดตลอดแล้วก็คือรอที่นี่คือรอหมอที่นี่คือแบบทุกคนต้อง แบบ ต้องบ่นนะคะเพราะรอนานมาก แล้วกว่าจะได้วันนัดนะคะวันนัดก็คือรอนานอีกด้วย แล้วก็ไปนั่งรอที่โรงพยาบาลรอที่คลินิกก็คือก็นานอีกเป็นชั่วโมง up อะค่ะ ก็คือ เดี๋ยวเอาใบนี้ออกด้วย ก็คือก็ไป วันเอาเดี๋ยวนัดเดี๋ยวเล่าวันที่ไปนอนโรงพยาบาลเลยแล้วกัน นอนรอคลอดเนาะเราก็ไปนะคะ แล้วก็ไปตรวจโน่นตรวจนี่นะคะเขาก็วัดโน่นวัดนี่วัดอะไรอะความดันวัด อะไรของลูกเราอะค่ะเขาเรียกว่าอะไรนะ วัดชีพจรของลูกเราโอเคโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ย ก็ไป แล้วเขาก็ให้กินเขาก็ให้กินน้ำ เอาเสื้อผ้าอะไรไปด้วยนะคะ อะไรไปหมดเลย ที่นั่นที่โรงพยาบาลที่เราไปอยู่นะคะเขาจะไม่มีเสื้อผ้าของผู้ป่วยของที่เป็นแม่อะค่ะ แต่ว่าเป็นเสื้อผ้าเด็กเนี้ยเขามีให้ใส่แพมเพิร์สอะไรเขาให้ฟรีให้ใส่ แต่ว่าถ้าเป็นเสื้อผ้าของแม่ที่ไปคลอดก็คือ ให้เอาไปเองอะค่ะ ให้เอาไปเอง แต่ว่าคนที่ผ่าเขาก็มีเสื้อคลุมให้อะค่ะ มีเสื้อคลุมให้อยู่ แต่ว่าถ้าคลอดธรรมชาติก็คือเอาไปเองนะคะ ก็คือเราก็ไปเขาก็ให้เรากินน้ำอะค่ะมีน้ำมีอะไรทุกอย่างที่ผสมข้างในอะค่ะข้างในแก้วหนึ่งอะค่ะ ก็คือกินให้หมดกินเพื่อจะให้ ถ่ายออกอย่างเงี้ยก่อนคลอดนะคะต้องให้ล้างกระเพาะล้างลำไส้เนาะก็คือมันจะมีอะไรเม็ดอะไรด้วยแล้วก็เป็นน้ำที่ผสม มีผสมน้ำมันอะไรด้วยให้มันแบบท้องเราปน ทำให้ท้องเราแบบ อะไรอะ อะไรเขาเรียก <laughs> ทำให้แบบท้องเราขับอะไรออกมาให้มันเรามวนท้องนะทำให้ท้องเรามวนเนาะทำให้ท้องเรามวนทำให้มันเรา ถ่ายออกมาอะค่ะแต่เขาก็ให้เรากินแล้วก็ หลังจากนั้นรอไปก็ชั่วโมงสองชั่วโมงก็ไม่เป็นอะไรเลยนะคะเราก็ไม่เป็นอะไรแล้วตอนกลางคืนเขาก็บอกว่า เขาก็ให้กินยาทุกๆเขาก็ให้มีเม็ดเนี่ยค่ะเม็ดเอาไว้อมใต้ลิ้นเยอะมากนะครั้งละ5 เม็ดเม็ดเล็กๆอะค่ะอมไว้เพื่อให้แบบเราอะไรอะเพื่อให้เราอ้วกหรือว่าเพื่อให้เราถ่ายค่ะแต่เราก็กินกินกินทุกๆทุกๆครึ่งชั่วโมงอะค่ะทุกๆ5 เม็ดทุกๆ5 เม็ดครึ่งชั่วโมงกินทุกๆครึ่งชั่วโมงจนถึงเช้าค่ะก็ไม่เป็นอะไร ก็ไม่เป็นอะไร แต่ว่าช่วงเช้ามาเขาไปนัดตอนแล้วก็ช่วงถึงจนถึงไม่ได้นอนเลยนะเดี๋ยวเล่าก่อนไม่ได้นอนเลยตั้งแต่ไปนอนคืนแรก เตียงข้างๆห้องหนึ่งนะคะห้องหนึ่งมันจะมี2เตียงนะคะ คนเตียงข้างๆก็เป็น นะคะเขาผ่านะคะเตียงข้างๆเขาก็ผ่าเขาก็นอนกรนเลยค่ะเราก็นอนไม่หลับแล้วเราก็ต้องกินยาอมยานี้ด้วยแล้วนางก็นอนกรนก็คือออยฉันนอนไม่หลับก็คือไม่ได้นอนไป1คืนแล้ว แล้วพอหนึ่งเช้าวันรุ่งขึ้นมา ก็คือ ไม่ได้นอนไม่ได้นอน1คืน ไอ้สิเราก่อนคลอดเรานอนที่โรงพยาบาล2คืนนะคะใช่ไหม ก่อนคลอดเรานอน2คืนก่อนแล้วเราคืนที่3เราถึงคลอดก็คือเราไม่ได้นอนเลยทั้ง2คืน นะคะ เราไม่ได้นอนเลยทั้ง2คืนเพราะว่านางกลใช่ไหมใช่แล้วใช่แล้วมันก็จำไม่ได้เนาะปีกว่าแล้วจะ2ปี อันนี้หมดแล้วอ่ะ อันนี้หมดแล้วเดี๋ยวเราไปเอาอันอื่นเนาะอันอื่นมาใส่เนาะ เดี๋ยวเรามาเล่าต่อเดี๋ยวเอาอันอื่นไปหาถุงเท้าอันอื่นมาใส่ก่อน มาต่อนี่มาแล้ว ต้องหาอะไรวุ่นวายมากเลยจะพาไปอาบน้ำโอเคมาต่อแล้วถึงไหนแล้ว <laughs> คือไม่ได้นอน2คืนใช่ไหมคะก่อนคลอดก็คือ ไป2คืนแล้วไม่ได้นอนก็คือเตียงข้างๆกรนแล้วก็ นอนไม่หลับด้วยแหละนอนไม่หลับด้วยนะคะ ได้แล้ว ได้ไหมถุงเท้าตัวเอง นะคะแล้วพอ เช้าวันที่จะคลอดนะคะก็ไปให้หมอ กระตุ้นช่องคลอดให้กระตุ้นช่องคลอดให้ เช้าวันที่จะคลอดนะคะก็ให้หมอไปกระตุ้นช่องคลอดให้ แล้วก็มันเขาจะมี เขาเสียบเขาสอดเสียบยาสอดยาเข้าไปด้วยค่ะ สอดยาเพื่อกระตุ้นช่องคลอดกระตุ้นให้มัน ช่องคลอดเปิดเร็วๆเนาะตอนประมาณ7 โมงอะค่ะ7 โมงเช้าก็ไป ก็ไม่เกิดอะไรขึ้นจนถึงประมาณบ่าย 2มั้งคะ จนถึงประมาณลูกแกะเอาลูกแกะเอาเลยแกะเอาเลย อะไรได้ไหม วุ่นวายจังเลยลูกนี่ไง อ่ะนี่เอาให้มัน นี่มาตรงนี้ นี่ค่ะแล้วก็ประมาณบ่าย 2ค่ะก็เริ่มรู้สึกแบบปวดท้องแล้วเริ่มรู้สึกปวดท้องปวดท้องแบบเหมือนเราปวดถ่ายอะค่ะปวดท้องอืดปวดท้องอะหนักอะค่ะปวดท้องหนักแบบปวดแบบ ปวดไม่ปวดมากปวดแบบรำคาญนะคะปวดแบบรำคาญบ่าย 2ช่วงทุกๆ แล้วเขาก็จะนัดให้ไปตรวจ ชีพจรนะคะชีพจรเด็กด้วยตรวจชีพจรของลูกด้วยค่ะไปตรวจ ทุกเท่าไหร่อะ ทุก4-5 ชั่วโมงอะค่ะเขาก็นัดไป แล้วก็ไปตรวจ แล้วก็เริ่มปวดก็เขาพยาบาลบอกว่าถ้าปวดมากๆปวดมากๆหรือว่ามีเลือดออกมาก็คือให้ไปหาเขาให้เดินไปหาเขานะคะเขาจะไม่มาหาเรานะคะเขาจะบอกว่านัดเขาจะนัดว่าลูกค้าไม่ใช่ลูกค้าสิคนไข้เขาก็เยอะด้วยคนไข้ต้องไปหานะคะไปหาหมอไปหาพยาบาลเองนะคะเพราะว่า มันฝั่งมันจะเป็นฝั่งอะโรงพยาบาลมันจะเป็นฝั่งของคนไข้อีกต่างหากที่ต้องเป็นห้องของคนไข้ต่างหากแล้วก็อีกฝั่งนึงก็คือฝั่งไปตรวจนะคะฝั่งไปตรวจก็เดินต้องเดินไปเราอะคะต้องเดินไปเองคือไม่มีใครช่วยแล้วก็ แบบที่นี่บึกบึนมาก <laughs> ที่นี่คือแบบเราต้องสตรองมากๆเลยนะคะก็คือ แล้วก็ไปเขาก็จะนัดเราไปตรวจชีพจรทุกๆ 4-5 ชั่วโมงใช่ไหมคะเราก็ไปแล้วช่วงบ่าย 2เราก็คือเจ็บท้องก็คือเริ่มเจ็บละ แล้วเราก็จะ ก็เริ่มเจ็บแล้วก็คือ เราก็บอกเขาอยู่ว่ามันเริ่มเจ็บแล้วแต่ว่าเขาบอกว่าถ้ามันเจ็บมา หลังจากตรวจชีพจรอะไรก็คือปกติใช่ไหมคะ ปกติแล้วแล้วเขาก็บอกให้เรากลับไปห้องถ้ามันเจ็บมากๆหรือมีเลือดออกก็คือให้มาหาเราให้มาหาเขาที่ห้องนะคะมาติดต่อเขาที่หน้าห้อง ต้องใส่แมสตลอดเลยนะคะลืมบอกต้องใส่แมสตลอดเลยนะคะห้ามถอดแมสนะคะตลอดเลยจะไปไหนจะอยู่ที่ไหนก็คือต้องใส่ตลอดนะคะเพราะช่วงนั้นมันปี 2020 เนาะ โควิดกำลังแบบ โควิดกำลังแบบพลุกพล่านมากนะคะแล้วก็ไปก็คือลืมบอกไปว่าก่อนเข้าไปนะคะก่อนเข้าไปโรงพยาบาล1 วัน เขาจะตรวจโควิดให้เราก่อนนะคะว่าเราติดโควิดไหมนะคะลืมบอกไป เอา อ่ะหนูก็มาใส่เองเดี๋ยวมาทำอันนี้อยู่ลูกทำเองลูกจับเอง แล้วใส่ตะกร้าสิลูกใส่ตะกร้าค่ะ ก็คือคุณหมอมันก็จะเป็นไม้แข็งๆเนาะไม่ใช่ไม้อ่อนๆมาสมัยนี้แล้วนะเป็นไม้แข็งๆแล้วก็คุณหมอก็จะ ครั้งแรกที่ตรวจโควิดนะคะนั่นแบบคุณหมอก็จะ เสียบแหย่เข้าไปแบบสุดๆอะค่ะน้ำตาแตกเลย มันเปื้อนโอ้ให้ดูก็ได้ โอเคเดี๋ยวเล่าตอนเจ็บท้องแล้วเขาก็มีนัดตอนเย็นอีกนัดไป เช็คชีพจรลูกนะคะเช็ค ชีพจรลูกก็คือ ช่วงตอนเย็นนะคะ แล้วมันก็ก่อนที่จะไปอะค่ะชั่วโมงหนึ่ง ก็คือแบบเราเจ็บท้องอะ รู้สึกเจ็บเราก็ทำอะไรอยู่มั้งเราเก็บเสื้อผ้าอยู่เรากำลังพับผ้าอะไรอยู่นะแล้วเราก็ได้ยินเสียงได้ยินเสียงมันอะไรอะลูกโป่งลูกเล็กๆมันแตกป๊อกป๊อกออกมาแล้วก็ป๊อกเสียงมาแล้วเราก็ดูมีน้ำออกมาค่ะเราก็ดูเขาแล้วใส่ผ้าอนามัยด้วยนะคะใส่ผ้าอนามัยเฮ้ยมีน้ำแล้วมีน้ำออกมา ก็คือเราก็เลยรีบเลยค่ะรีบไปห้องคลอดเลยรีบไปติดต่อห้องคลอดเลย นะคะก็ไปก็เขาก็ถามว่ามันเป็นยังไงเหรอยังไงเราก็บอกว่าฉันก็ไม่รู้แต่ว่ามันเป็นน้ำเป็นเลือดเป็นน้ำออกมาแล้วก็อย่างนี้เนาะแล้วเขาก็ตรวจให้เราแล้วตรวจชีพจรตรวจแล้วเขาบอกว่าแล้วเขาก็บอกพยาบาลนะคะพยาบาล เขาก็เลยให้เรา ตรวจชีพจรจนประมาณเท่าไหร่20 นาทีมั้ง15-20 นาทีก็ตรวจ พอตรวจไล่นั่งเล่นข้างๆมันก็เจ็บมากแล้วเขาก็ตรวจพอตรวจเสร็จประมาณ15 นาทีเนาะเล่าต่อประมาณ15 นาทีก็คือเขาก็ไล่เรากลับห้องกลับไปห้องเขาแล้วเขาก็บอกว่าถ้ามันเจ็บมากๆก็ค่อยมา ก็คือตอนที่มันแตกแล้วอะค่ะเสียงดังเป๊าะอะค่ะตอนที่มันดังเป๊าะออกมาแล้วมันน้ำไหลออกมาแบบก็ไม่เยอะอะค่ะไม่ใช่พรวดพราดพืด <laughs> ไม่ใช่พรวดพราดพืดเลยนะคะก็ไหลออกมานิดหน่อยแล้วมันก็คือ มันก็เจ็บแล้วอะค่ะเริ่มจากที่มัน เสียงเปาะแล้วมันก็คือเริ่มเจ็บมากขึ้นแล้วอะค่ะเจ็บมากขึ้นแล้วเราก็ตรวจอยู่โอ้ย เราก็นึกในใจโอ้ยยังจะไล่ฉันไปกลับห้องอีกนี่ฉันเจ็บมากขนาดนี้แล้วถ้าเรา กลับห้องแล้วมันเจ็บมากๆแล้วเราจะเดินมาไหวไหมเพราะมันเดินกว่าจะมาถึงห้องคลอดไกลมากเลยนะคะ คือไกลมากก็คือประมาณเท่าไหร่อ่ะ100 เมตรได้อะค่ะ100 เมตรได้อะกว่าจะถึงห้องคลอดอะเกือบ100 เมตรอะกว่าจะถึงห้องคลอดคือเกือบ100 เมตรแล้วเราก็คิดในใจว่าจะไหวไหมเราก็ลุกขึ้นใส่ชุดคลุมนะคะมันก็ใส่เราก็ใส่ชุดนอนเราค่ะใส่ชุดนอนแบบเป็นกระโปรงเราเอาไปด้วยนะคะเผื่อเป็นกระโปรงแล้วก็เป็นเสื้อคลุมอาบน้ำค่ะเราก็เริ่มใส่แล้วก็ยืนบิดอยู่ <laughs> แบบมันเจ็บมากแล้วเราก็ไม่ไหว ไม่ไหวแล้วก็คือฉันไม่ไปหรอกเราก็บอกว่าอย่างนี้เราก็บอกว่าอุ้ยฉันรออยู่นี่ได้ไหมเดี๋ยวเอานี้ก่อนนะ พูดซะลืมใส่อันนี้เลย ฉันรออยู่นี่ได้ไหมอันนี้ใส่ไม่ได้ ขออยู่รอในห้องคลอดเลยคือเราไม่ไหวแล้วเหมือนมันจะก็คือท้องแรกด้วยเราก็คือไม่รู้ไงกะอะไรไม่ถูกก็คือฉันจะอยู่ตรงนี้แหละฉันจะอยู่ในห้องนี้แหละฉันไม่ไปแล้วฉันไม่กลับไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราก็คิดในใจเนาะแล้วเขาก็ให้เราอยู่เขาก็บอกว่างั้นเธอก็ เคลื่อนไหวนะมันจะได้บรรเทาความเจ็บเคลื่อนไหวโน่นนี่นั่นเดินเดินไปโน่นไปนี่แล้วก็มันจะเคลื่อนได้ไหมเนี่ยมันเจ็บมันแบบมันบีบมาแต่ละทีแบบโอ้ยตัวงอเลยค่ะแบบเจ็บมากเจ็บมากอะค่ะ เจ็บเจ็บแบบบีบจนตัวงอไม่สวยเห็นไหมถุงเท้าแม่สีชมพู สวย ผ่านไปชั่วโมงหนึ่ง2 ชั่วโมงเขาแล้วก็โอ้ก็ร้องเจ็บร้องเขาก็บอกถามนะคะว่าพยาบาลนะคะเขาก็ถามว่า แช่น้ำไหม ในห้องคลอดนะคะมันจะเป็นห้องแบบหลายๆห้องสำหรับคลอดนะคะเขาก็จัดแบบดีมากเลยนะคะมีห้องน้ำแล้วก็มีอ่างนะอีกเป็นโซนนะคะเป็นโซนนะก็จะเป็นเตียงสำหรับคลอดนะคะเตียงสำหรับคลอดแล้วก็เป็นโซนแล้วอีกข้างด้านหนึ่งข้างๆก็จะเป็นอ่างน้ำไว้แช่เขาคลอดแบบในน้ำได้อะค่ะ ถ้าแช่น้ำมันจะแบบบรรเทาความเจ็บได้อะค่ะบรรเทาความเจ็บได้นิดนึง แล้วก็เราก็ไม่อยากจะเหนอะหนะเนาะไม่อยากจะเหนอะหนะแช่น้ำก็ไม่เอาแล้วก็นอนบิดอยู่ในอยู่บนเตียงแล้วค่ะ <laughs> นอนบิดอยู่บนเตียง แล้วเขาก็ให้เรา กว่าจะได้คลอดนานมากเลยนอนบิดอยู่บนเตียงแล้วเขาก็ให้เรา ประมาณ 3 ทุ่มครึ่งอะค่ะเขาก็ถามเรา งั้นฉันโทรหาสามีคุณนะเขาก็บอกถามฉันโทรหาสามีคุณได้ไหมให้เขามาเขาก็ถามเราเนาะเราก็บอกว่าโอเค เราก็บอกว่าโอเคก็โทรตามเลยเราก็บอกว่าอย่างนี้ก็อยากให้สามีมาดูเนาะก็อยากให้ป๊าป๊ามาดู มาอยู่เป็นเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเขาไม่นั่งเป็นเพื่อนนะคะเขาก็มีคนไข้เยอะแล้วเขาก็มีงานต้องทำเขาก็มาดูเรื่อยๆอะค่ะ นี่สวยนี่ไม่ต้องอันนี้เลย อันนี้ไม่ต้องตัดข้างล่างเนี่ยพอดีเลยเริ่มเจ็บแล้วก็บิดแบบมันเจ็บมากมันเจ็บหมอพยาบาลมาดู ก็มันดูช่องคลอดเขาก็บอกว่าเพิ่งจะ2 เซนเองนานไปอีกบิดไปอีกเรื่อยๆเรื่อยๆเพิ่ง3 เซนกว่าเองประมาณ3 เซน4 เซนกว่าจะถึงประมาณ4 เซนกว่าจะถึง ถึงกำหนดที่จะแบบ คลอดได้คือกว่าจะได้เบ่งก็คือแบบโอ้โหมันทรมานที่สุดความแบบรู้สึกว่าเวลามันยาวนานมากมันเจ็บมากมันที่สุดของชีวิตมากเลยค่ะ แบบเจ็บมาก ก็คือ โอ๊ยฉันไม่ไหวอ่ะฉันไม่ไหวก็คือมันเหมือนจะขาดใจอ่ะเวลามันบีบมันเหมือนจะ ไม่มีลมมาหายใจอ่ะมันจะขาดใจแต่มันก็วึบขึ้นมามันก็วึบขึ้นมาเหมือน รอดแล้วแล้วมันก็มาอีกอย่างเงี้ยแล้วมันก็เจ็บอีกบีบอีกเรื่อยๆเรื่อยๆอะค่ะแบบโอ้ยทุกๆ1 นาทีอะ ทุกๆ1 นาทีอ่ะมันบีบอะทุกๆ1 นาทีคลายไปนิดนึงอ่ะนาทีที่2บีบมาอีกแล้วเริ่มมาอีกแล้วก็จะจิกหมอนจิกเบาะจิกที่นอนแบบ จิกอ่ะมันเจ็บมันแบบแต่ว่าเราไม่ร้องโวยวายนะไม่เหมือนในละครนะจริงๆไม่เหมือนในละครเลยแบบที่จะแบบมันร้องแบบโวยวายอะไรร้องโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยไม่นะแต่ว่ามันก็แล้วแต่คนมั้งแต่ว่าเราก็แบบ อย่างเงี้ย <laughs> เราก็แบบแล้วมันก็เจ็บแล้วเราก็แบบเราไม่ร้องอ่ะ จริงๆค่ะแบบถ้ามันร้องเราคอเราจะแห้งขนาดเราไม่ร้องไม่อาโวยวายอะไรแบบมันก็ยังคอแห้งเราต้องดื่มน้ำด้วยนะคะมันจริงๆนะเขาบอกอยู่แบบตอนที่รอคลอดก็คืออ่านข้อมูลเกี่ยวกับก่อนคลอดขณะคลอดเราก็อ่านข้อมูลต่างๆเราก็อ่านข้อมูลต่างๆไว้แล้วก็คือเขาบอกว่าต้องจิบน้ำด้วยต้องกินน้ำมันจริงๆนะคอมันแห้งจริงๆนะ